สวัสดีผู้ฟัง Brain Nuggets Time ทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาที่เราจะมาค้นหาก้อนความรู้เล็กๆ ที่เป็นแรงบันดาลใจ และบางครั้งก็เป็นความลับที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่
ใช่เลย วันนี้เรามีเรื่องราวที่บอกเลยว่าต่อให้เคยฟังมาแล้วเป็น10 10ครั้ง แต่ข้อมูลที่เรานำมาวันนี้ มันจะทำให้ภาพของพีระมิดกิซ่าเปลี่ยนไปตลอดกาลเลย
โอ้โห ผู้ซ่าน่าสนใจ วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกที่มหาพีระมิดแห่งกิซ่า อนุสรณ์สถานเดียวในโลกยุคโบราณที่ยังคงตั้งตระหง่านอยู่จนถึงทุกวันนี้
มันไม่ใช่แค่เรื่องของขนาดนะ แต่คือเรื่องของความเป็นไปได้ ถ้าเรานึกภาพย้อนกลับไปเมื่อ 4,500 กว่าปีที่แล้ว คือช่วงราชวงศ์ที่ 4 ของอียิปต์โบราณ ยุคที่เขาเรียกกันว่า ยุคทองของการสร้างพีระมิดเลย
ยุคทองจริง เพราะสถาปัตยกรรมที่นี่มันท้าทายขีดจำกัดของมนุษย์มาก คำถามที่ค้างใจนักวิชาการมานานกว่า 3,800 ปี คือฟาโรห์คูฟู หรือที่กรีกเรียกคีออฟส์นี่นะ
ใช่ ท่านคูฟู
ท่านสามารถระดมทรัพยากรและแรงงานจำนวนมหาศาล สร้างสิ่งที่สูงที่สุดในโลกในตอนนั้นได้ยังไง ในเมื่อเขายังไม่มีเทคโนโลยีสมัยใหม่เลย ไม่มีรถเครน ไม่มีล้อเลื่อนสำหรับรับน้ำหนักมหาศาล พวกเขาทำได้ยังไง
เนี่ยแหละคือจุดที่น่าสนใจที่สุด ทุกคนชอบคิดว่าต้องมีพลังลึกลับ มีเทคโนโลยีสาบสูญ หรือไม่ก็ต้องเป็นฝีมือมนุษย์ต่างดาว
ใช่ แต่รายงานการวิจัยฉบับสมบูรณ์ที่เราไปรวบรวมมาวันนี้ มันบอกว่าคำตอบไม่ได้ซ่อนอยู่ในเทคโนโลยีที่สาบสูญหรือการแทรกแซงจากสิ่งเหนือธรรมชาติเลยนะ
แต่คำตอบนั้นมันฝังรากลึกอยู่ในคำว่า นวัตกรรมทางสังคม และกลไกของรัฐที่ซับซ้อนอย่างเหลือเชื่อ ซึ่งทำหน้าที่เสมือนเครื่องจักรขนาดมหึมา ที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานมนุษย์ และการจัดการทรัพยากรที่ยอดเยี่ยม
มันคือการบริหารจัดการองค์กรระดับโลกเลยนะ ซึ่งรายงานนี้เขาเจาะลึกไปถึงกลไกเบื้องหลังเลย โดยอาศัยหลักฐานใหม่ๆจากโบราณคดี ไม่ว่าจะเป็นบันทึกปาปิรัสที่เก่าแก่ที่สุดในโลก ที่ชื่อว่าบันทึกของเมเรอร์ หรือการขุดค้นเมืองคนงานที่หายสาบสูญไปแล้ว
ก่อนที่เราจะพูดถึงท่านคูฟู เราต้องเข้าใจก่อนว่า พื้นฐานความสำเร็จไม่ได้มาแบบศูนย์ เขาได้รับมรดกทางความรู้มาเต็มๆจากบิดาของท่าน
พ่อของคูฟู ฟาโรห์สเนเฟรู นี่แหละคือผู้ริเริ่มการทดลองทางสถาปัตยกรรมที่แท้จริง
สเนเฟรูเป็นฟาโรห์ที่สร้างพีระมิดถึง 3 แห่งเลยนะ ที่ไมดุมและดาชัว ซึ่งเราจะเห็นความผิดพลาดและการเรียนรู้ของเขาอย่างชัดเจน
ชัดเจนมาก ดูจากพีระมิดโค้งที่ดาชัว ที่มุมมันเบนลง เพราะคำนวณผิดพลาดในช่วงแรก แต่ความผิดพลาดนั้นคือบทเรียน
พอเรียนรู้จากความผิดพลาดนั้น ท่านสเนเฟรูก็สร้างพีระมิดแดงขึ้นมา ซึ่งนั่นคือพีระมิดทรงสมบูรณ์แห่งแรกของโลก
พอถึงเวลาที่คูฟูขึ้นครองราชย์สถาปนิกหลวงของเขาก็มีความมั่นใจ และมีองค์ความรู้ด้านวิศวกรรมที่เพียงพอที่จะทำสิ่งที่ทะเยอทะยานยิ่งกว่า นั่นคือการสร้างอัคเขตคูฟู หรือขอบฟ้าแห่งคูฟู บนที่ราบสูงกิซ่า
ทีนี้เรามาดูกันว่า ใครคือผู้ที่รับผิดชอบโครงการยักษ์ใหญ่ระดับชาติขนาดนี้ เพราะหัวใจสำคัญของการก่อสร้างมหาพีระมิดไม่ใช่แค่แรงงานกาย แต่คือสมองของการบริหารจัดการทั้งหมด
บุคคลที่มีบทบาทสำคัญที่สุดในฐานะผู้อำนวยการโครงการนี้คือ เจ้าชายเฮมิอูนู
เฮมิอูนู
เขาไม่ใช่แค่เจ้าชายธรรมดา แต่เป็นวิเซีย หรืออัครมหาเสนาบดี ซึ่งเป็นตำแหน่งสูงสุดทางราชการรองจากฟาโรห์เลยนะ และเป็นพระราชนัดดาของฟาโรห์คูฟูด้วย
โอ้โห เป็นทั้งญาติ เป็นทั้งรัฐมนตรี เป็นทั้งสถาปนิกใหญ่ นี่คือ CEO ตัวจริงของโปรเจกต์นี้เลย
เรามีหลักฐานทางโบราณคดีเกี่ยวกับเฮมิอูนูที่สำคัญมาก คือรูปปั้นหินปูนขนาดเท่าคนจริง ที่แสดงภาพของชายร่างท้วม มีร่องรอยของความอาวุโส ซึ่งในบริบทของอียิปต์โบราณ ความอ้วนท้วมไม่ได้แปลว่าขี้เกียจนะ
ไม่ได้แปลว่าขี้เกียจ แต่เป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่งและความสำเร็จในชีวิต เป็นภาพที่สมจริงมาก ซึ่งหาได้ยากในศิลปะอียิปต์ยุคนั้น
ถ้าดูจากตำแหน่งและบรรดาศักดิ์ที่จารึกไว้ จะเห็นว่าอำนาจของเขาครอบจักรวาลจริง ๆ เช่น ผู้ดูแลโครงการก่อสร้างทั้งปวงของกษัตริย์ ตำแหน่งนี้ยืนยันเลยว่าเป็นสถาปนิกใหญ่ผู้รับผิดชอบโดยตรง
แถมยังเป็นผู้ถือตราประทับหลวง มีอำนาจอนุมัติคำสั่งและทรัพยากรทุกอย่าง และที่สำคัญมากคือเขาเป็นมหาปุโรหิตแห่งโทษ
โทษคือเทพแห่งการเขียน การคำนวณ และภูมิปัญญา ซึ่งมันเชื่อมโยงโดยตรงกับภาระงานด้านวิศวกรรม และการวัดขนาดที่ซับซ้อนที่เขาต้องทำทั้งหมด
เฮมิอูนูจึงไม่ใช่แค่คนร่างแบบโครงสร้าง แต่เขาคือผู้บริหารจัดการห่วงโซ่อุปทานระดับซุปเปอร์สตาร์ เพราะเขาต้องประสานงานจากทุกทิศทาง
ต้องไปเอาหินจากอาสวานทางตอนใต้ ต้องเอาหินปูนคุณภาพสูงสำหรับบุผิวจากตูรา แล้วยังต้องจัดการเรื่องอาหารจากดินดอนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำไนล์เพื่อป้อนเข้าสู่พื้นที่ก่อสร้างที่ Giza ทุกวัน
ความสำเร็จของพีระมิดจึงเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความสามารถในการบริหารจัดการของทีมเฮมิอูนู มากกว่าจะเป็นการใช้แรงงานอย่างเดียว
ทีนี้เรามาดูกลไกสำคัญที่ทำให้การจัดการแรงงานยักษ์นี้เป็นไปได้ นั่นก็คือโครงสร้างการจัดตั้งแรงงาน
เราได้ยินมานานมากว่าพีระมิดสร้างด้วยแรงงานทาสจำนวนมหาศาล เฮโรโดตัสบันทึกว่าใช้ถึงแสนคนเลยนะ
แต่หลักฐานทางโบราณคดีปัจจุบันชี้ชัดว่า แรงงานเหล่านี้ไม่ใช่ทาสแต่คือการเกณฑ์คนงานที่มีการจัดตั้งอย่างเป็นระบบ ภายใต้โครงสร้างทางสังคมที่เรียกว่าฝ่ายหรือในภาษาอียิปต์เรียกว่าซา
คำว่าซาเนี่ยเราอาจจะนึกภาพเป็นกองทัพคนงานที่ถูกจัดระเบียบอย่างเคร่งครัด มีการแบ่งหน่วยย่อยชัดเจน
ใช่ มีหน่วยใหญ่ที่สุดคือกองงานประมาณ 2,000 คน พวกเขามักจะมีชื่อเรียกที่สร้างขวัญกำลังใจให้ตัวเองด้วยนะ อย่างเช่น มิตรสหายแห่งคูฟู หรือผู้เมามายแห่งเมนคาเร
ชื่อแก๊งเขาก็เท่ดีนะ พอแบ่งย่อยลงมาอีกก็คือฝ่ายหรือซานี่แหละ ประมาณ 200 คน ซึ่งจะถูกแบ่งย่อยเป็น 5 กลุ่มหลัก แล้วพวกเขาก็จะหมุนเวียนเข้ามาทำงาน
ระบบนี้แหละคือ keyword สำคัญที่ทำให้รัฐสามารถบริหารจัดการกำลังคนได้อย่างยืดหยุ่น เพราะแรงงานส่วนใหญ่คือชาวนาที่จะถูกเกณฑ์เข้ามาทำงานในช่วงฤดูน้ำหลาก หรือที่เรียกว่าอาเขต ซึ่งเป็นช่วงที่ไม่สามารถเพาะปลูกได้
นั่นคือการเปลี่ยนแรงงานส่วนเกินในฤดูเพาะปลูก ให้กลายเป็นทุนทางถาวรวัตถุ หรือก็คือพีระมิดนั่นเอง เป็นการบริหารจัดการที่ชาญฉลาดมาก
และหลักฐานที่น่ารักมากคือ การค้นพบรอยจารึกชื่อแก๊งคนงานบนก้อนหิน ในช่องระบายน้ำหลากเหนือห้องกษัตริย์เนี่ย มันยืนยันถึงความภาคภูมิใจ และการแข่งขันกันระหว่างกลุ่มคนงานเลยนะ ไม่ใช่การทำงานแบบทาสที่ถูกบังคับ
แสดงว่าเขามีสวัสดิการ มีการจัดการที่ดีมากจริง ๆ เพราะถ้าไม่มีสิ่งเหล่านี้คงไม่สามารถสร้างความรู้สึกเป็นเจ้าของ หรือความภาคภูมิใจในผลงานได้ขนาดนี้
ทีนี้เรามาดูความลับเบื้องหลังอีกสำคัญที่เพิ่งถูกค้นพบในช่วงทศวรรษที่ผ่านมาเลย นั่นคือเรื่องของการปฏิวัติโลจิสติก และการขนส่งวัสดุ
โอ้โห เรื่องนี้สำคัญมาก เพราะหินมันหนักมากและมาไกลมาก พวกเขาทำกันยังไงแน่
การค้นพบครั้งสำคัญนี้เกิดขึ้นในปี 2013 ที่วาดีอัลจาฟ ริมฝั่งทะเลแดง และมันได้เปลี่ยนโฉมหน้าหิติศาสตร์ไปตลอดกาล นั่นคือการค้นพบบันทึกของเมเรอ ซึ่งเป็นปาปิรัสที่มีอายุเก่าแก่ที่สุดเท่าที่เคยค้นพบมา
บันทึกของเมเรอเนี่ยนะ คือหลักฐานพยานปากเอกเลย
ใช่ เมเรอเป็นเจ้าหน้าที่ระดับกลาง หัวหน้าหน่วยไฟล์ ที่มีหน้าที่ขนส่งหินปูนคุณภาพสูง จากเหมืองตูรา ไปยังสถานที่ก่อสร้างพีระมิด บันทึกประจำวันของเขาลงรายละเอียดกิจกรรมวันต่อวันเลยนะว่า ในวันที่ 25 ทีมเมเรอร์ทำการโหลดหินที่ตูราใต้ พอวันที่ 26 ก็แล่นเรือใบออกจากตูรา มุ่งหน้าสู่สถานที่ก่อสร้าง
แล้ววันที่ 27 ก็พักค้างแรมที่ท่าเรือของคูฟู พอวันที่ 28 ก็ล่องเรือกลับไปยังตูราเพื่อรับหินรอบใหม่ เป็นวงจรที่ชัดเจนมากๆเลย
ซึ่งเอกสารนี้มันยืนยันวิธีการขนส่งที่สำคัญมาก ๆ เลยนะ ว่าหินปูนสำหรับบุภายนอก ถูกขนส่งทางน้ำ ไม่ใช่การลากบนบกเป็นระยะทางไกล ๆ อย่างที่เคยสันนิษฐานกันมา
ใช่ และที่สำคัญคือมันบอกเราถึงศูนย์กลางการบริหารงานที่บริเวณท่าเรือที่เรียกว่าโรกเคคูฟู ซึ่งบริหารงานโดยอังคาฟ พี่น้องต่างมารดาของคูฟู
และกรอบเวลาการทำงานที่ชัดเจนคือ การขนส่งทำในช่วงฤดูน้ำหลาก ซึ่งระดับน้ำในแม่น้ำไนล์สูงพอที่จะเชื่อมต่อกับคลองที่ขุดขึ้นมาเอง
มันทำให้เรือบรรทุกหนักสามารถเข้าถึงตีนที่ราบสูงกิซ่าได้โดยตรงเลย นั่นแปลว่าภูมิทัศน์รอบๆกิซ่าในสมัยนั้น มันไม่ได้แห้งแล้งเหมือนปัจจุบันเลย
โอ้โห นี่คือภูมิทัศน์ทางน้ำที่ซับซ้อนเลยนะ วิศวกรอียิปต์โบราณได้ทำการขุดลอกร่องน้ำและสร้างอ่างท่าเรือขนาดใหญ่ที่ตีนที่ราบสูงกิซ่า
ท่าเรือนี้ทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางโลจิสติกส์สำหรับนำเข้าวัสดุทุกชนิด ทั้งหินแกรนิตจากอัสวานที่อยู่ห่างออกไปกว่า 800 กิโลเมตร หินปูนตูรา อาหารและเชื้อเพลิง
การใช้พลังของน้ำหรือ hydraulic power เพื่อยกเรือบรรทุกหินหนักหลายสิบตัน ให้สูงขึ้นมาถึงระดับฐานรากของพีระมิดนี่แหละ คือกุญแจสำคัญที่ทำให้การก่อสร้างในสเกลนี้เป็นไปได้ โดยไม่ต้องพึ่งพาล้อเลื่อนหรือเทคโนโลยีสมัยใหม่เลย
ถ้าพีระมิดคือฮาร์ดแวร์ เราต้องพูดถึงเมืองคนงาน ซึ่งเปรียบเหมือนซอฟต์แวร์ที่ขับเคลื่อนระบบปฏิบัติการนี้
เมืองคนงานที่ว่านี้คือไฮอิดเอลกูราบ หรือกำแพงแห่งอีกา ที่อยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของที่ราบสูงกิซ่า การค้นพบเมืองนี้ได้เปิดเผยโครงสร้างพื้นฐานของชีวิตคนงานก่อสร้างอย่างน่าทึ่ง
สิ่งที่น่าทึ่งที่สุดคือเรื่องของอาหารการกิน เพราะการวิเคราะห์เศษกระดูกสัตว์กว่า 170,000 ชิ้นที่เจอในเมืองนี้ มันทำลายภาพจำของทาสผู้หิวโหยอย่างสิ้นเชิงเลยนะ
คือคนงานเหล่านี้ได้รับการบริโภคอาหารที่มีคุณภาพสูงมาก โดยเฉพาะโปรตีนจากเนื้อสัตว์
ใช่ สถิติระบุว่ามีการบริโภคเนื้อวัวโดยประมาณ 105 ตัวทุกๆ 10 วัน และส่วนใหญ่เป็นลูกวัวตัวผู้ ซึ่งถือเป็นเนื้อเกรดดีที่สุด
โอ้โห บริโภคเนื้อวัวเกรดดีขนาดนั้นเลยนะ นี่มันไม่ใช่การให้อาหารทาสแล้วนะ แต่เป็นการบำรุงนักกีฬาชั้นยอด
นอกจากเนื้อวัวแล้วก็มีแกะและแพะเป็นแหล่งโปรตีนหลักสำหรับคนงานทั่วไป การบริหารจัดการเสบียงระดับนี้ต้องใช้โครงสร้างพื้นฐานทางเศรษฐกิจระดับชาติ
ต้องมีฝูงปศุสัตว์ขนาดมหึมาที่ดินดอนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำไนล์และมีระบบการขนส่งทางเรือ เพื่อส่งเนื้อสัตว์ ธัญพืชและเบียร์มาถึงกิซ่าทุกวัน นี่คือหลักฐานว่าพีระมิดเป็นตัวเร่งให้เกิดการรวมศูนย์ทางเศรษฐกิจ และการบริหารราชการแผ่นดินของอียิปต์โบราณ
นอกเหนือจากอาหารแล้ว สวัสดิการและการแพทย์ก็ก้าวหน้ามาก หลักฐานจากสุสานคนงานแสดงให้เห็นว่า พวกเขาได้รับระบบสาธารณสุขที่ดีเยี่ยม
โครงกระดูกหลายร่างแสดงร่องรอยการรักษาพยาบาลที่ซับซ้อน เช่นการรักษาซ่อมแซมกระดูกที่หัก แล้วได้รับการดามและเชื่อมต่อกันอย่างสมบูรณ์
นั่นแสดงว่าคนงานได้รับเวลาพักฟื้น ไม่ได้ถูกบังคับให้ทำงานทั้งที่บาดเจ็บ และยังมีหลักฐานการผ่าตัดตัดอวัยวะ ที่ประสบความสำเร็จโดยที่ผู้ป่วยมีชีวิตรอดได้ คือฟังดูแล้วเป็นอารยธรรมที่ใส่ใจเรื่องสวัสดิการมากๆเลยนะ นอกจากเรื่องการซ่อมกระดูกแล้ว นักวิจัยยังพบหลักฐานการผ่าตัดสมอง ที่ถึงแม้จะไม่บ่อย แต่ก็แสดงว่าพวกเขามีความรู้ทางการแพทย์ที่สูงกว่าที่เราคิดเยอะเลย
ใช่ และอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจคือ การวิเคราะห์โครงกระดูกพวกนี้ พบว่าคนงานหลายคนมีร่องรอยของโรคข้ออักเสบ หรืออาการบาดเจ็บจากการทำงานซ้ำๆ โดยเฉพาะที่กระดูกสันหลัง คือทำงานหนักจริง แต่ไม่ได้โดนทิ้งขว้าง ไม่ใช่ทาสที่ถูกใช้จนตายไปข้างหนึ่ง
นั่นแปลว่าโครงสร้างแรงงานที่ใช้ระบบไฟ หรือซา ซึ่งเป็นระบบเกณฑ์คนนาเข้ามาทำงานช่วงน้ำหลาก มันคือการลงทุนของรัฐในกำลังคน เหมือนที่รัฐบาลสมัยใหม่ทำเลย
ถูกต้องเลย ถ้าเราย้อนกลับไปดูบริบทที่เราพูดกันตอนแรก ที่รายงานวิจัยระบุไว้ว่า กุญแจสู่ความสำเร็จของพีระมิดกิซ่าไม่ได้ซ่อนอยู่ในเทคโนโลยีที่สาบสูญ แต่มันคือนวัตกรรมทางสังคม และกลไกของรัฐที่ซับซ้อน
นวัตกรรมทางสังคมคือการเปลี่ยนคนงานให้รู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของชาติ ได้รับอาหารดี มีสวัสดิการดี มีความภาคภูมิใจจากการสลักชื่อแก๊งตัวเองไว้บนก้อนหิน
และเมื่อเราเข้าใจระบบบริหารจัดการและโลจิสติกแล้ว เราก็จะสามารถเจาะลึกเข้าไปในหัวใจของมันจริง ๆ นั่นคือวิศวกรรมและสถาปัตยกรรมที่เป็นไปไม่ได้
คือแบบว่าลองจินตนาการถึงความท้าทายที่แท้จริงนะ เรากำลังพูดถึงมหาพีระมิดที่สูงที่สุดในโลกมานานกว่า 3,800 ปี ใช้หินถึง
2.35 ล้านก้อน น้ำหนักรวมกว่า 5.75 ล้านตัน ถ้าเอาหินทั้งหมดมารวมกันเนี่ย มันสามารถสร้างกำแพงเตี้ยๆรอบฝรั่งเศสได้เลย
การก่อสร้างระดับนี้มันมี 2 ส่วนที่ต้องมองให้ชัดเจน 1 คือวัตถุดิบ และ 2 คือวิธีการยก
มาดูที่วัตถุดิบก่อน เราทราบจากบันทึกของเมเรอร์แล้วว่า หินปูนสำหรับบุภายนอกต้องมาจากเหมืองตูราที่อยู่คนละฝั่งแม่น้ำไนล์และเป็นหินปูนคุณภาพสูง สีขาวบริสุทธิ์
ซึ่งตรงนี้ต้องยกความดีความชอบให้กับระบบคลองและท่าเรือของคูฟูที่เราคุยกันไปก่อนหน้า ว่ามันทำให้การขนส่งทางน้ำจากตูรามายังกิซ่า ตรงทำได้ง่ายขึ้นเยอะ โดยเฉพาะช่วงฤดูน้ำหลาก
แต่ที่ยากกว่านั้นคือหินแกรนิตสีแดงขนาดมหึมา ที่ใช้สำหรับสร้างห้องกษัตริย์ หินพวกนี้ต้องขนส่งมาจากแหล่งหินอัสวาน ซึ่งอยู่ทางใต้ห่างออกไปกว่า 800 กิโลเมตร
800 กิโลเมตร หินแกรนิตก้อนที่ใหญ่ที่สุดในห้องกษัตริย์ที่ใช้ทำฝ้าเพดาน บางก้อนมีน้ำหนักถึง 50 ตันนะ คิดดูสิว่าการลากหิน 50 ตัน มาบนเรือหรือแพ แล้วต้องลากขึ้นที่ราบสูงกิซ่าอีก มันเป็นปฏิบัติการโลจิสติกที่ท้าทายทุกขีดจำกัดเลย
ดังนั้นคำถามที่แท้จริงจึงไม่ใช่ว่า พวกเขาขนส่งมาได้อย่างไร เพราะบันทึกของเมเรอร์ตอบแล้วว่าใช้เรือ แต่คำถามคือพวกเขาเอาหินพวกนั้นขึ้นไปด้านบนได้อย่างไร โดยเฉพาะเมื่อไม่มีเครื่องจักรงนหนัก ไม่มีล้อเลื่อนที่รับน้ำหนักมหาศาลได้
นี่แหละคือจุดที่นักโบราณคดีและวิศวกรสมัยใหม่ถกเถียงกันมาเป็นร้อยปี นั่นคือเรื่องของทางลาด
คือถ้าเราดูภาพวาดเก่าเราจะเห็นแนวคิดแบบคลาสสิก คือการสร้างทางลาดตรงที่ยาวมากๆ ทอดขึ้นไปถึงยอดพีระมิด
แต่ทางลาดแบบตรงเนี่ย
มันมีปัญหาใหญ่มากนะ คือถ้าพีระมิดสูง 146 เมตร และเราต้องการอัตราส่วนความชันที่สามารถลากก้อนหินหนักๆขึ้นไปได้ ทางลาดนั้นจะต้องมีความยาวเป็นกิโลเมตรเลย และต้องใช้ปริมาณวัสดุสร้างทางลาดมากกว่าปริมาณหินที่ใช้สร้างพีระมิดอีก
ฟังดูเหมือนเรากำลังสร้างพีระมิดลูกที่สองแค่เพื่อสร้างทางลาดให้พีระมิดลูกแรก มันไม่สมเหตุสมผลเลยในแง่ของทรัพยากรที่จำกัด
ดังนั้นจึงเกิดแนวคิดที่ซับซ้อนขึ้นมา เช่น ทางลาดวนรอบด้านนอก หรือทางลาดที่ใช้ดินเหนียวผสมน้ำมันหล่อลื่นเพื่อลดแรงเสียดทาน
แต่แนวคิดที่ได้รับความสนใจมากที่สุดในปัจจุบัน และเป็นแนวคิดที่พลิกโฉมการตีความวิศวกรรมของชาวอียิปต์ไปเลย ก็คือทฤษฎีทางลาดภายใน
อ๋อ ทฤษฎีนี้มันเชื่อมโยงกับการค้นพบล่าสุดที่ใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่มาก ๆ เลยนะ คือโครงการ ScanPyramids ที่ใช้มิวออนส์ซึ่งเป็นอนุภาคฟิสิกส์ที่สามารถสแกนโครงสร้างภายในของพีระมิดได้โดยไม่ต้องเจาะทำลาย
การสแกนนี้ทำให้เกิดการค้นพบที่ฮือฮาเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมา คือการค้นพบช่องว่างขนาดใหญ่ที่อยู่เหนือ Great Gallery และที่สำคัญกว่านั้นคือ การสแกนพบโครงสร้างคล้ายทางลาดที่ซ่อนอยู่ภายในผนังพีระมิดเอง
ใช่ การพบโครงสร้างที่ดูเหมือนจะเป็นอุโมงค์หรือช่องทางที่ลาดเอียงขึ้นไปด้านบน ภายในเนื้อพีระมิดจริง ๆ มันทำให้เกิดการตีความใหม่ทั้งหมด
ถ้าทางลาดนี้อยู่ด้านใน มันจะแก้ปัญหาหลายอย่างเลย 1 คือประหยัดวัสดุก่อสร้างทางลาดภายนอกมหาศาล 2 คือมันทำให้การทำงานสามารถดำเนินต่อไปได้ตลอดเวลา โดยไม่ถูกรบกวนจากพายุทราย หรือสภาพอากาศภายนอก
และสำคัญที่สุดคือ มันซ่อนเร้นการก่อสร้างไว้ คือเมื่อพีระมิดสร้างเสร็จ ทางลาดนี้ก็จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของโครงสร้างภายในไปเลย นี่คือความอัจฉริยะในการออกแบบที่คิดล่วงหน้าไปหลายสิบปี
มันแสดงให้เห็นว่าเจ้าชายเฮมิอูนูและคณะวิศวกรของเขา ไม่ได้แค่บริหารจัดการคนงาน แต่พวกเขามีความเข้าใจอย่างลึกซึ้งในเรื่องฟิสิกส์และกลศาสตร์ ที่ต้องใช้ในการยกน้ำหนักขนาดใหญ่ขึ้นไปในที่สูงมากๆ
ซึ่งการทำงานบนทางลาดภายในที่แคบและสูงชันขนาดนั้น การควบคุมทีมงาน การรักษาความปลอดภัย และการประสานงานทุกอย่างในสภาพแวดล้อมที่ปิด มันเป็นอีกระดับของการบริหารจัดการโครงการเลย
แล้วไอ้ช่องว่างขนาดใหญ่ที่พวกเขาพบจากการสแกน The Big Void เนี่ย มันไม่ได้เป็นแค่ห้องว่างๆ แต่หลายคนเชื่อว่ามันอาจจะมีความสำคัญทางด้านวิศวกรรม เป็นช่องที่ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับการยกหินขนาดใหญ่ เช่น หินแกรนิตจากอัสวาน ให้ขึ้นไปยังห้องกษัตริย์ในขณะที่ยังมีการก่อสร้างอยู่
พูดง่ายๆ คือ โครงสร้างภายในที่ซับซ้อนเหล่านี้ ไม่ได้มีไว้แค่ให้ฟาโรห์คูฟูพักผ่อน แต่มีไว้เพื่อเป็นเครื่องมือในการก่อสร้างเองด้วยซ้ำ มันคือความฉลาดในการออกแบบที่ทำให้ตัวโครงสร้างเป็นส่วนหนึ่งของเครื่องจักรกลที่ใช้สร้างมันเอง
เป็นการสร้างที่เรียกว่าใช้สติปัญญาจริง ๆ ไม่ใช่แค่ใช้แรงกายอย่างเดียว
และการที่พวกเขาสามารถบริหารจัดการให้คนงานทำงานในสภาพแวดล้อมที่ท้าทายแบบนี้ได้ โดยยังคงมีขวัญกำลังใจและสวัสดิการที่ดี มันกลับมาตอกย้ำถึงความสำคัญของระบบราชการอียิปต์ในยุคทองนี้อีกครั้งเลย
คือถ้ามองจากมุมมองปัจจุบัน เราจะเห็นว่ามันคือการผสมผสานระหว่างการบริหารห่วงโซ่อุปทานระดับชาติ วิศวกรรมโยธา และการจัดการทรัพยากรมนุษย์ที่สมบูรณ์แบบที่สุดแห่งยุคโบราณเลยทีเดียว
ซึ่งความรู้ด้านวิศวกรรมนี้มันไม่ได้หยุดแค่ทางลาดนะ แต่ยังรวมถึงความแม่นยำทางดาราศาสตร์ที่ใช้ในการวางตำแหน่งพีระมิดให้ขนานกับทิศหลักทั้ง 4 ได้อย่างแม่นยำเกือบสมบูรณ์แบบ
และความแม่นยำในการก่อสร้างห้องบรรทุกน้ำหนักที่อยู่เหนือห้องกษัตริย์ เพื่อป้องกันไม่ให้เพดานห้องกษัตริย์ที่ทำจากหินแกรนิตหนัก 50 ตัน พังลงมาทับสุสาน
รายละเอียดวิศวกรรมเบื้องหลังการออกแบบห้องบรรทุกน้ำหนัก ตรงนี้แหละที่แสดงถึงความเข้าใจอย่างลึกซึ้งในเรื่องโครงสร้างของเฮมิอูนู ซึ่งเป็นก้าวสำคัญที่ทำให้การก่อสร้างพีระมิดทรงสมบูรณ์ของคูฟูนั้น แตกต่างจากของฟาโรห์สเนเฟรูโดยสิ้นเชิง
มันคือการเรียนรู้จากความผิดพลาดของรุ่นพ่อ และยกระดับมันขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง
เราจะมาเจาะลึกในรายละเอียดของห้องบรรทุกน้ำหนัก และกุญแจสำคัญที่ทำให้พีระมิดแห่งกิซ่า คงทนอยู่ได้นานหลายพันปีโดยไม่พังทลาย ในส่วนถัดไปว่า วิศวกรรมภายในที่ซ่อนอยู่มีความซับซ้อนและน่าทึ่งขนาดไหน
ใครมีความคิดเห็นสามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้ ว่าระหว่างนวัตกรรมทางสังคม กับนวัตกรรมทางวิศวกรรม อะไรคือหัวใจหลักที่ทำให้พีระมิดสำเร็จ อย่าลืมกดไลค์และติดตาม Brain Nuggets Time Podcast เพื่อไม่พลาดเนื้อหาเจาะลึกที่ยังเหลืออยู่ เรายังไม่จบนะ มีเรื่องราวที่น่าทึ่งรออยู่เยอะเลย นั่นหมายความว่าคนงานที่บาดเจ็บหนักไม่ได้ถูกทิ้งไว้ข้างหลัง รัฐดูแลเขาอย่างดี มีแพทย์เฉพาะทาง มีการให้เวลาพักฟื้น ไม่ได้บีบบังคับให้ทำงานทั้งที่ร่างกายไม่ไหว
มันตรงกันข้ามกับภาพจำที่เราเคยเห็นในหนังฮอลลีวูดโดยสิ้นเชิงนะ ที่ว่ามีทาสถูกเฆี่ยนตีไปทำงาน นี่มันคือระบบสวัสดิการที่ก้าวหน้าที่สุดระบบหนึ่งของโลกโบราณเลยเนาะ
คือถ้าเรามองพีระมิดเป็นองค์กร บริษัท หรือโครงการระดับชาติ สิ่งที่ฟาโรห์คูฟูทำคือการลงทุนในทรัพยากรมนุษย์อย่างมหาศาล เขาให้ความสำคัญกับคนงานในฐานะพลเมืองผู้สร้างชาติ ไม่ใช่ทาสที่ใช้แล้วทิ้ง
และความภาคภูมิใจมันสำคัญมากจริง ๆ การที่ค้นพบรอยจารึกของกลุ่มคนงาน หรือที่เรียกว่าแก๊งกราฟฟิตี้บนก้อนหินชั้นในของพีระมิด อย่างกลุ่มมิตรสหายแห่งคูฟู หรือผู้มอมเมาแห่งเมนคาเร มันคือการบ่งบอกถึงความรู้สึกเป็นเจ้าของ
ใช่เลย มันเหมือนการแข่งกันทำโอทีแบบสนุกสนุก แข่งกันว่าทีมไหนจะขนหินได้เยอะกว่า สร้างได้เร็วขึ้น เพื่อให้ชื่อทีมตัวเองไปอยู่บนพีระมิดที่สูงที่สุดในโลก
การจัดการความรู้สึกผูกพันกับองค์กรเนี่ย มันเป็น brain nugget ที่ซ่อนอยู่ใต้หินปูนหนัก ๆ เลยนะ
ถ้าอย่างนั้นเราลองสรุปหัวใจหลักของความสำเร็จในยุคทองแห่งพีระมิดของคูฟูได้ไหม ว่ามันประกอบด้วยอะไรบ้าง หลังจากที่เราได้เจาะลึกเรื่องการบริหารจัดการ การแพทย์ และโลจิสติกมาทั้งหมด
ได้เลย ต้องบอกว่าความสำเร็จนี้มันมีเสาหลักที่ชัดเจนมากนะ
เสาหลักแรกเราต้องกลับไปที่มันสมองของโครงการเลย คือเจ้าชายเฮมีอูนู ผู้เป็นวิเซีย
ถูกต้อง เฮมิอูนูไม่ได้เป็นแค่วิศวกรที่เขียนแบบ แต่เขาคือ Chief Operating Officer ของอาณาจักร เขาคือคนที่เชื่อมโยงทุกแผนกเข้าด้วยกัน ตั้งแต่กระทรวงการคลัง การยุติธรรม การจัดหาอาหาร ไปจนถึงการออกแบบอาคาร
คือเขาถืออำนาจเบ็ดเสร็จในการจัดการทรัพยากรทั้งหมด แล้วเราจะเห็นว่าการบริหารของเขาเป็นแบบรวมศูนย์ และมีประสิทธิภาพสุดๆ เขาทำให้การก่อสร้างพีระมิดไม่ใช่แค่โครงการของฟาโรห์แต่เป็นปฏิบัติการระดับชาติ
เสาหลักที่ 2 คือนวัตกรรมทางสังคม ที่เราคุยกันถึงระบบซาหรือไฟ การจัดระเบียบแรงงานชาวนาที่ว่างงานในฤดูน้ำหลาก ให้กลายเป็นกำลังพลที่มีประสิทธิภาพสูง มีการหมุนเวียน
การเปลี่ยนช่วงที่ไม่มีผลผลิตทางการเกษตร ให้กลายเป็นการสร้างทุนถาวรวัตถุที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษย์ นี่คือการเปลี่ยนวิกฤตให้กลายเป็นโอกาสโดยแท้
และแน่นอนว่ามันมาพร้อมกับสวัสดิการที่ดี อาหารที่ดี ที่พักที่ดี ซึ่งสร้างขวัญและกำลังใจ การจัดการทรัพยากรมนุษย์ของราชวงศ์ที่ 4 นี่ เรายังต้องเรียนรู้จากเขาอีกเยอะเลยนะ
ยิ่งไปกว่านั้น เสาหลักที่ 3 คือการปฏิวัติโลจิสติกทางน้ำก่อนการค้นพบบันทึกของเมเรอร์ เราคิดว่าอียิปต์โบราณต้องลากหินขนาดมหึมาข้ามทะเลทราย แต่ความจริงคือเขาใช้เรือใช้พลังน้ำ
ใช่ การที่เขาสร้างท่าเรือขุดคะนาวเชื่อมต่อแม่น้ำไนล์กับที่ราบสูงกิซ่าโดยตรง มันเปลี่ยนเกมไปเลยนะ พวกเขาใช้ความสูงของแม่น้ำไนล์ในช่วงน้ำหลาก เพื่อนำเรือบรรทุกหินแกรนิตหนักหลายสิบตัน เข้ามาจอดใกล้ไซต์งานได้มากที่สุด
การวางแผนวิศวกรรมนี้มันลึกซึ้งกว่าการก่อสร้างตัวอาคาร มันคือการสร้างโครงสร้างพื้นฐานโดยรอบ เพื่อสนับสนุนการก่อสร้างขนาดใหญ่นั่นเอง
ถ้ามองย้อนกลับไปที่คำถามตั้งต้นว่า ฟาโรห์คูฟูสร้างมหาพีระมิดได้อย่างไร โดยปราศจากเทคโนโลยีสมัยใหม่ คำตอบมันชัดเจนเลยนะ
คำตอบไม่ได้ซ่อนอยู่ในเทคโนโลยีที่สาบสูญหรือมนุษย์ต่างดาว
แต่มันฝังรากลึกอยู่ในความสามารถในการบริหารจัดการรัฐ ความเชี่ยวชาญด้านโลจิสติก และการจัดการทรัพยากรมนุษย์ที่ซับซ้อนอย่างเหลือเชื่อ นี่คือพลังของนวัตกรรมทางสังคม และรัฐศาสตร์อียิปต์โบราณ
สิ่งนี้เองที่ทำให้ราชวงศ์ที่ 4 ถูกเรียกว่ายุคทองแห่งการสร้างพีระมิด เพราะมันเป็นจุดที่อำนาจการรวมศูนย์ของรัฐศาสตร์ วิศวกรรมศาสตร์ และการบริหารจัดการถึงจุดสูงสุดพร้อมๆกัน
พีระมิดแห่งกิซ่าจึงไม่ใช่แค่สัญลักษณ์แห่งอำนาจเผด็จการ แต่เป็นอนุสาวรีย์แห่งความร่วมมือ และความสำเร็จในการวางแผนระยะยาวที่กินเวลากว่า 20 ปี ภายใต้การนำของคนที่ชื่อคูฟู และเฮมิอูนู
ถ้าเราต้องดึงเอานักเก็ตหรือบทเรียนสำคัญกลับไปใช้ในโลกปัจจุบันได้นะ มันก็คือเรื่องของการวางแผนในภาพรวม และการดูแลพนักงานนี่แหละ
ใช่เลย การจัดการห่วงโซ่อาหารที่มีประสิทธิภาพ การมองหาโอกาสในการใช้ทรัพยากรให้คุ้มค่าที่สุด การเปลี่ยนแรงงานส่วนเกินให้กลายเป็นทรัพย์สิน และที่สำคัญที่สุดก็คือ
การให้เกียรติและความเป็นอยู่ที่ดีแก่ผู้ปฏิบัติงาน ซึ่งเป็นกุญแจสำคัญในการขับเคลื่อนโครงการยักษ์ใหญ่ให้สำเร็จได้ โดยไม่ต้องใช้เครื่องไม้เครื่องมือหนัก
มหาพีระมิดแห่งกิซ่าจึงเป็นพยานวัตถุที่ยืนยันว่า มนุษย์ถ้าถูกจัดการและจัดสรรอย่างถูกวิธี ด้วยความภูมิใจและสวัสดิการที่ดี พลังของพวกเขาก็สามารถสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่เหนือจินตนาการได้เสมอ
ใช่แล้ว นี่คือบทสรุปของเรื่องราวทั้งหมดเบื้องหลังมหาพีระมิดที่เราได้นำมาเล่าให้ฟังตลอด 3 part
น่าทึ่งจริง ๆ ใครมีความคิดเห็นอะไรเพิ่มเติม สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้ เราอยากรู้ว่าคุณเห็นด้วยไหมว่าหัวใจหลักของพีระมิดคือการบริหารจัดการ หรือคุณอาจจะคิดว่าเทคโนโลยีบางอย่างก็เป็นเรื่องสำคัญ
สำหรับวันนี้เราต้องขอจบการเล่าเรื่องการบริหารจัดการในยุคทองแห่งฟาโรห์คูฟูไว้แต่เพียงเท่านี้ หวังว่าทุกคนจะได้รับ Brain Nuggets ที่มีประโยชน์ และได้แรงบันดาลใจในการบริหารจัดการโครงการในชีวิตตัวเองนะ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เป็นกำลังใจให้ด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดี